สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่องนักเรียนพลังกิฟต์ EP ที่ 8 1 วันก่อนสอบ midterm ผอ.ก็มาถามข่าวคราวของพวกเด็กกิฟต์กับครูปอม ครูปอมก็บอกว่าปัญหาเยอะหน่อยครับ แต่ศักยภาพของแต่ละคนยอดเยี่ยมมากๆเลยผอ.ก็ถามว่าแปงก็ด้วยงั้นหรอ ครูปอมก็บอกให้ฟังว่าแปงยังไม่ได้บอกอะไรกับเขา แต่เขารู้สึกว่าแปงนั้นได้เจอกับศักยภาพของตัวเองแล้วผอ.ก็ถามกับครูปอมว่าแปงนั้นพิเศษระดับไหน ครูปอมก็บอกว่าเขารู้สึกว่าแปงนั้นพิเศษกว่าปุณหรืออาจจะพิเศษกว่าเว็บด้วยซ้ำครับ ซึ่งในตอนนั้นเว็บก็ได้แอบฟังพวกเขาทั้งสองคนคุยกันอยู่ด้วย ตัดมาที่แปงที่กำลังทดสอบศักยภาพของตัวเองกับโอม โดยการสั่งให้โอมหลับตาปิดปาก พอโอมโดนแบบนั้นแล้ว เขาก็รู้สึกถึงมันได้ว่าศักยภาพของแปงนั้นโกงมากๆ หลังจากที่น้ำตาลเข้ามา แปงก็บอกว่าศักยภาพของเขาจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ 1 ต้องจับตัว 2 จะต้องรู้สึกถึงชีพจรของอีกฝ่าย น้ำตาลก็บอกให้แปงเอาเรื่องนี้ไปบอกกับครูปอม เผื่อว่าครูเขาจะช่วยอะไรได้ แต่แปงก็เหมือนไม่ค่อยอยากจะให้ครูปอมรู้ วันต่อมาพวกเขาก็ไปสอบ midterm ตามห้องเรียนปกติ หลังจากที่สอบเสร็จแล้ว โอมก็รู้สึกสงสัยว่าทำไมพวกเขาไม่เห็นสอบห้องกิฟเลย น้ำตาลก็บอกว่าครูปอมเขาไม่ลืมหรอก เขาอาจจะอยากให้เราตั้งใจสอบมากกว่าแบงก็ดูน่าเครียดๆเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ น้ำตาลก็รู้สึกเป็นห่วงมาก กลัวว่าแปงจะเครียดเรื่องศักยภาพมากเกินไป แปงก็บอกว่าเขาไม่ได้เครียดอะไร แต่รู้สึกแปลกๆ ที่ทำไมห้องกิฟถึงมีอภิสิทธิ์เยอะจัง พอคำพูดของก้อยวันนั้น เลยทำให้แปงหยุดสงสัยไม่ได้ จู่ๆครูปอมก็ส่งข้อความในไลน์กลุ่มมา บอกให้นักเรียนห้องกิฟไปรวมตัวกันที่หอประชุมหลังจากที่ทุกคนมาถึงผอ.ก็ได้ประกาศวันนี้จะเป็นการสอบ midterm ของคลาสกิฟและถามกับทุกคนว่าเคยสังเกตกันไหมว่าทำไมทุกโรงเรียนถึงมีเรื่องเล่าและมีตำนานอะไรแปลกๆที่หาคำตอบไม่ได้เต็มไปหมดนั่นก็เพราะว่าทุกโรงเรียนมีความลับที่คนธรรมดาจะรู้ไม่ได้จากนั้นผอ.ก็ได้บอกกติกาการสอบโดยมีเวลาให้ถึงเที่ยงคืนใครที่ทำคะแนนได้สูงสุดมีสิทธิ์ที่จะขออะไรจากเขาก็ได้หนึ่งอย่างเว็บก็ยกมือถามว่าถ้าขอไล่เด็กในคลาสกิฟออกจะได้ไหมครับผอ.ก็ยิ้มไม่ได้ตอบอะไรและขอให้ทุกคนตั้งใจอย่างเต็มที่ จากนั้นครูปอมก็ได้ฉายวิดีโอขึ้นจอให้ทุกคนดูเกี่ยวกับเรื่องราวในโรงเรียนแห่งนี้ ซึ่งทุกคนจะต้องไขปริศนาการจากไปของนักเรียนคนหนึ่งในวันแข่งขันเคมีโอลิมปิกที่เธอได้จากไปอย่างลึกลับ ระหว่างนั้นแปงก็ได้หยิบวอลกับกระดาษคำถามขึ้นมา จู่ๆเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้น เมื่อทุกคนหันไปดูก็พบว่ามีหุ่นของนักเรียนหญิงนอนอยู่ด้านหลัง ครูปอมก็บอกกับทุกคนว่านั่นคือข้อสอบที่ใช้ในการสอบมิดเทอมครั้งนี้ และให้ทุกคนหาคำตอบให้เจอว่าเกิดอะไรขึ้น และขอให้ทุกคนสำรวจกันให้เต็มที่ นักเรียนทุกคนก็เริ่มเข้าไปสำรวจกัน และปุณก็ได้รู้ว่านักเรียนคนนี้คือ A ห้อง 4/1 ผู้จบแต้มคะแนนของปุณก็เด้งขึ้น จากนั้นโอมก็ได้รู้ว่า A โดนวางยาพิษ แล้วคะแนนของโอมก็เด้งขึ้น ทำให้ทุกคนเริ่มเข้าใจกติกาในการสอบมากขึ้น ใครที่ตอบถูกคะแนนก็จะเพิ่ม แต่ถ้าตอบผิดก็ไม่ได้คะแนน แขก็เลยใช้ศักยภาพหันไปถามกับครูปอม ว่าที่ครูบอกให้สำรวจให้เต็มที่เนี่ยไม่ได้หมายความแค่หอประชุมใช่ไหมคะ แล้วแสงสีส้มจากตัวของครูปอมก็ออกมา ซึ่งมันก็หมายความว่าใช่ พวกเขาเลยรีบแยกย้ายกันออกไปหาคำตอบและสุดท้ายพวกเขาก็ได้ใจความมาว่าเอได้ทำโครงการวิจัยร่วมกับวิภาวีโดยมีครูรัตดาเป็นที่ปรึกษาซึ่งคาดว่าทั้งสองคนเป็นเพื่อนรักกันแต่ดูเหมือนว่าวิภาวีจะมีแต่คนเกลียดเธอแถมยังโดนหาว่าเป็นปิงที่คอยเกาะเอทำรายงานการวิจัยจนวันหนึ่งเธอโดนแกล้งหนักขึ้นเรื่อยๆแม้แต่ครูรัตดาก็ยังไม่สนใจสุดท้ายรายงานการวิจัยก็ไม่มีชื่อของวิภาวีทำให้เธอรู้สึกโกรธแค้นและต้องการจะจัดการเอกับทุกคนซึ่งวิภาวีได้เอายาพิษใส่ที่เหรียญของเอเพราะเธอรู้ว่าเอจะเอาปากคาบเหรียญตอนที่ถ่ายรูปแต่จู่ๆแบงก์ก็ได้รู้ความจริงว่าเอนั้นยังมีชีวิตอยู่เพราะเธอมีศักยภาพที่พิเศษเหมือนกับพวกเราจากนั้นทุกคนก็กลับมาที่หอประชุมและก็พบว่าหุ่นของเอได้หายไปแล้วซึ่งทุกคนก็ไม่รู้ว่าเธอนั้นหายไปไหนจู่ๆเว็บก็วอมาบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องจริงในวันที่มอบรางวัลให้กับนักเรียนโอลิมปิกจู่ๆคนในโรงเรียนก็ได้ยินเสียงป๊อกป๊อกคืดดังก้องออกมาจากหอประชุมเนื่องจากเอที่รอดมาได้เธอพยายามคลานไปที่หลังหอประชุมและเอก็ได้เคาะท่อเป็นรหัสมอสที่ถอดออกมาได้คำว่าแท้งน้ำซึ่งเอรู้ว่าวิภาวีจะวางยาเพื่อจัดการกับคนทั้งโรงเรียนแต่สุดท้ายวิภาวีก็ถูกจับได้ทำให้ทุกคนในโรงเรียนรอดตายมาอย่างหวุดหวิดและเอก็ถูกยกย่องให้เป็นฮีโร่ของโรงเรียนหลังจากนั้นไม่นานโรงเรียนก็ได้ก่อตั้งคลาสกิฟต์ขึ้นและตัวจริงของเอก็คือนิชาเด็กกิฟต์คนแรกของโรงเรียนนี้และแล้วก็สิ้นสุดเวลาการสอบซึ่งคนที่ได้คะแนนสูงสุดก็คือเวฟจากนั้นครูปอมก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ทุกคนฟังว่าเหตุการณ์ของพี่นิชาทำให้ผอ.ตัดสินใจแบ่งห้องเรียนตามเกรดของนักเรียนอย่างในปัจจุบันแต่แปงก็เหมือนจะแอบสงสัยว่าเรื่องทุกอย่างมันจะจบลงด้วยดีจริงๆหรอเช้าวันต่อมาแปงก็ยังคงค้างคาใจกับเรื่องนี้อยู่เขารู้สึกแปลกๆและคิดว่าเรื่องของพี่นิชาจบลงแบบที่ไม่มีใครเป็นอะไรจู่ๆการ์ดพิเศษก็หล่นลงมาแล้วคะแนนของแปงก็เด้งขึ้นเว็บที่เห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจมากตัดกลับมาที่แปงเขาก็ได้เห็นข่าวที่มีเด็กตกจากที่สูงทำให้แปงเริ่มมั่นใจขึ้นมาเขาเลยไปถามครูรัตดาถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่วิภาวีพอแปงคิดว่าครูรัตดาเป็นคนจัดการเธอครูรัตดาก็บอกว่าเธอไม่ได้ทำอะไรใครทั้งนั้นและภาพก็ได้เล่าย้อนกลับไปในตอนที่ครูรัตดาจับวิภาวีได้จู่ๆนิชาก็โผล่มาและบอกว่าเธออยากเห็นกับตาตอนที่วิภาวีโดนทำโทษครูรัตดาก็บอกให้นิชาลงไปรักษาตัวก่อนเดี๋ยวทางนี้ครูจะจัดการเองวิภาวีได้ยินแบบนั้นก็บอกว่าครูไม่เคยจัดการอะไรได้เลยครูสนใจแต่พวกเก่งๆครูไม่เคยสนใจปัญหาของเธอเลยทั้งๆที่เธอขอให้ครูช่วยตั้งหลายครั้งแต่ครูก็นิ่งเฉยครูรัตดาก็ตอบว่าเธอว่ายังมีความเป็นคนเหลืออยู่หรือเปล่าวิภาวีก็เลยบอกให้ถามนิชาดีกว่าว่ามันยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าเพราะการที่นิชามายืนอยู่ตรงนี้ได้มันก็ยืนยันแล้วว่าแกเป็นตัวประหลาดนิชาได้ยินแบบนั้นก็ปีแตกเธอวิ่งเข้ามาผลักวิภาวีจนตกลงไปข้างล่างทำให้วิภาวีจากไปในที่สุดครูรัตดาก็บอกกับแปงว่าเธอจะคิดยังไงก็ช่างแต่จำเอาไว้ทุกอย่างที่ฉันทำมันก็เพื่อโรงเรียนนี้สักพักเว็บก็วิ่งเข้ามาเขาหาว่าแปงโกงทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะเขาแปงก็บอกว่าเขาไม่ได้โกงแต่เว็บก็ไม่เชื่อทำให้พวกเขาทั้งสองคนมีปากเสียงกันนิดหน่อยซึ่งเว็บก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแปงจะขออะไรกับผอ.
จากนั้นแปงก็ขอตัวมาเก็บของในห้องสมุดแล้วครูปอมก็มาตามแปงให้ไปพบกับผอ.หลังจากที่แปงมาเจอกับผอ.ผอ.ก็ชื่นชมแปงเพราะคะแนนพิเศษแบบนี้น้อยคนมากที่จะเจอแปงที่ยังสงสัยเรื่องที่พี่นิชาจัดการกับพี่วิภาวีเขาก็เลยถามกับผอ.ว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมผอ.ก็ยิ้มออกมาและบอกว่าการสอบแบบนี้เขาอยากให้นักเรียนเห็นถึงประเด็นที่สำคัญการที่นิชาทำแบบนั้นเริ่มต้นมันมาจากความอิจฉาริษยาที่เด็กธรรมดามีต่อเด็กพิเศษเขาเลยต้องแยกเด็กเก่งกับเด็กอ่อนออกจากกันแปงก็ยังคงไม่เข้าใจเพราะถ้าครูรัตดาและโรงเรียนทำกับเด็กเท่าเทียมกันเหตุการณ์แบบนี้มันก็คงจะไม่เกิดขึ้นผอ.ก็ถามแปงว่าทำไมถึงคิดแบบนั้นแปงก็ตอบว่าเขาคิดว่าพี่วิภาวีโดนกดมาตลอดเพียงแค่เธอไม่เก่งเท่าพี่นิชาและคิดว่าสังคมแบบนี้ตั้งหากที่บีบให้พี่วิภาวีอิจฉาคนอื่นผอ.ก็บอกว่าเขาเข้าใจแต่ความคิดของแปงนั้นยังอ่อนต่อโลกมากเกินไปผอ.ได้อธิบายให้ฟังว่าถึงเราจะทำดีกับเขามากแค่ไหนแต่คนที่โดดเด่นขึ้นมาก็จะถูกคนข้างล่างอิจฉาอยู่ดีเขาเลยต้องการคนเหล่านี้ออกมาแล้วดูแลเด็กเก่งให้ดีที่สุดซึ่งแปงก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ผอ.พูดมาเลยเพราะผอ.กำลังปกปิดเรื่องที่พี่นิชาทำลงไปผอ.ก็บอกว่านิชานั้นมีคุณค่าและเขาจะไม่ยอมให้เด็กที่มีศักยภาพต้องหมดอนาคตไปเพราะเด็กธรรมดาเด็ดขาดทำให้แปงเริ่มรู้สึกไม่พอใจที่ผอ.ต้องการจะเก็บเด็กกิฟไว้แค่ไม่กี่สิบคนแต่กลับทิ้งเด็กธรรมดาไปเป็นหลายพันคนผอ.ก็ลุกขึ้นมาจับไหล่ของแปงบอกว่าเขาตัดสินใจให้แปงเป็นหัวหน้าห้องคนใหม่และบอกให้แปงปล่อยวางซะผมอยากให้คุณเชื่อในระบบนี้และมาช่วยผมพัฒนาให้มันดีขึ้นแต่แปงนั้นกลับปฏิเสธเขาไม่เห็นด้วยกับระบบนี้ผอ.ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกแปลกใจมากที่แปงไม่ยอมทำตามที่เขาบอกซึ่งตัวผอ.เองมีศักยภาพเดียวกันกับแปงที่สามารถโน้มน้าวและสั่งการให้คนอื่นทำตามที่ตัวเองบอกแปงนั้นเชื่อว่าเด็กทุกคนนั้นเท่าเทียมกันยิ่งผอ.ทำแบบนี้ทุกอย่างมันก็ยิ่งแย่ลงและผอ.อุดรอยร้าวนี้ตลอดไปไม่ได้หรอกครับผอ.ก็บอกว่าเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงระบบของผมไม่มีใครทำลายได้อยู่แล้วและในตอนที่แปงออกจากห้องไปผอ.ก็ได้เห็นวอลเครื่องหนึ่งวางอยู่ซึ่งผอ.ก็รู้ว่าเว็บนั้นแอบฟังพวกเขาคุยกันมาตลอดเขาเลยบอกกับเว็บว่าเขาเคยคาดหวังในตัวของเว็บมากกว่าใครๆแต่สุดท้ายเว็บกลับไม่พัฒนาอะไรเลยเขารู้สึกผิดหวังในตัวของเว็บมากๆเพราะคิดว่าเว็บจะเก่งกว่านี้เว็บได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกโมโหมากจนเขาทำลายข้าวของพังเละเทะไปหมดตัดมาที่แปงหลังจากที่ออกมาเขาก็ได้มาเจอกับแน็กแน็กก็เดินเข้ามาทักทายเป็นปกติว่าเป็นไงบ้างเนี่ยตั้งแต่ที่อยู่ห้องกิฟก็ไม่ได้เจอกันเลยนะเว้ยแปงได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกแปลกใจมากที่แน็กนั้นจำอะไรไม่ได้เลยทั้งรอยแผลบนหน้าผากของเขาและเรื่องราวก่อนๆที่เคยทะเลาะกันทำให้แปงรู้สึกว่าอยู่แบบนี้ต่อไปมันไม่ได้แล้วแล้ว EP ที่ 8 ก็ตัดจบไปเป็นยังไงกันบ้างคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะแล้วเจอกัน EP หน้าบ๊ายบาย